โลทเนี่ยเป็น คนสายตาสั้น สายตาสั้นไม่ได้มีความหมายว่า <laughs> ต้องใส่แว่นอย่างนี้นะครับ สายตาสั้นคือความหมายของฝ่ายวิญญาณคือเป็นคนมองระยะใกล้ ไม่ใช่ระยะยาว คนคิดสั้นกับคนคิดยาวต่างกัน คนที่วางแผนกับคนที่ไปตายเอาดาบหน้าไม่เหมือนกันนะครับ พี่น้องน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ โลทเป็นตัวแทนของคนชอบธรรม ในหนังสือ2เปโตรนะครับบทที่2ข้อ7บอกว่าโลทเป็นคนชอบธรรมเป็นคนชอบธรรมเป็นคนที่นับถือพระเจ้าพระเจ้าเรียกโลทว่าเป็นคนชอบธรรมแต่โลทเป็นคนชอบธรรมที่ไม่มีความสุขในชีวิตเหมือนกับ คริสเตียนบางคนที่รอดแล้ว เป็นคริสเตียนแล้วแต่ชีวิตไม่มีความสุขเลย มีไหมพวกเราคิดว่าอาจจะเป็นเราก็ได้ชีวิตในโลกไม่มีความสุขเลยแต่เป็นคริสเตียนเป็นคนของพระเจ้าโลทเป็นหลานชายของอับราฮัมหรืออับรามอับรามเป็นคนที่มีชื่อเสียงด้านความเชื่อเป็นคนที่เข้มแข็งหลานกลับไม่ได้เข้มแข็งเหมือนกับลุงของเขา เหมือนกับพวกเราอะครับเราอาจจะมีพ่อแม่ที่นับถือพระเจ้าเข้มแข็ง แต่ตัวเราอาจจะเป็นคนที่อ่อนแอก็ได้ไม่ได้หมายความว่าอยู่ใกล้คนที่เข้มแข็งในความเชื่อและคุณจะเป็นคนเข้มแข็งในความเชื่อด้วยโลทก็เหมือนกันถ้าอับราฮัมเนี่ยหรืออับรามเป็นคนที่ มีนิสัยโกหก2 ครั้งใช่ไหมครับจุดอ่อนของอับราม โลทก็เป็นคนที่มีจุดอ่อนเหมือนกัน รู้ไหมจุดอ่อนของโลทคืออะไรภาษาใบ้คืออย่างนี้ อันนี้คือหิว โลทเป็นคนที่โลภเป็นคนหิว เรารู้ได้ยังไง จากการเลือกของเขา นั้นบทเรียนหัวข้อของผมที่อยากจะนำมาหนุนน้ำใจพวกเราวันนี้นะครับอยากจะให้เรา พิจารณาชีวิตของเราในการเลือกให้ดี ชีวิตของเราทุกวันเนี่ยมันมีสิ่งที่เราต้องเลือก อนาคต น้องๆก็ต้องเลือกงาน อนาคตก็ต้องเลือกคู่ครอง อนาคตก็ต้องเลือกสิ่งที่ เราจะกำหนดทิศทางของชีวิตของเรา จริงไหม ทุกวันเราต้องเลือกครับ คนที่ไม่ได้วางแผนชีวิตก็จะเลือกสิ่งที่ไปตายเอาดาบหน้าก่อนเหมือนกับโลทจุดประสงค์ที่อยากจะนำมาถึงพวกเราวันนี้ก็คือให้เราพิจารณานะครับก่อนจะตัดสินใจอะไรคิดดีๆด้วยตาฝ่ายวิญญาณมากกว่าตาฝ่ายเนื้อหนัง คิดดีๆใช้ความคิดด้วยตาฝ่ายวิญญาณมากกว่าใช้เนื้อหนังหรือความต้องการ เรื่องนี้มันชัดเมื่อหลายคนแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า หลายคนเลือกจะใช้ชีวิตร่วมกับคนที่ไม่มีพระเจ้าในชีวิต หลายคนย้ายที่ทำงานที่ไม่มีคริสตจักร เพราะเลือกนะครับวันหนึ่งน้องๆก็จะจบการศึกษาเราก็ต้องเลือกเหมือนกัน เมื่อเช้าเพิ่งคุยกับปอเขาไปนวดลิตเติ้ลที่บ้านเมื่อคืนไปนอนที่บ้านเขามานอนบ่อย ผมก็ถามว่าปอจบ BSLI ใช่ไหมเขาบอกว่าค่ะได้เกียรตินิยม ซันเซ็ตไหมปอบอกว่าหนูไม่ได้ แต่คนที่ได้นะทิ้งพระเจ้าไปหมดแล้วพี่อาทิตย์ผมก็งงเลย ผมกำลังจะบอกว่า ความรู้ที่เรามีครับ มันจะกำหนดชีวิตของเราเมื่อคุณเลือกสิ่งที่ถูกต้องเอาละเรามาดูชีวิตของโลทประการแรก โลทมองด้วยตาฝ่ายเนื้อหนัง เรื่องราวที่เกิดขึ้นในบทที่ผมอ่านเมื่อกี้นะครับเราจะพบว่าโลทก็มีทรัพย์สมบัติเยอะกับอับราฮัม ออกมาจากอียิปต์ทั้งคู่เป็นคนที่มั่งมีพระคัมภีร์บอกอย่างนั้นปรากฏว่าคนเลี้ยงสัตว์ของโลทกับคนเลี้ยงสัตว์ของอับรามทะเลาะกัน ที่จริงเป็นเรื่องที่น่าอายมากนะครับ ญาติสนิททะเลาะกันลองให้ทุกคนดูนะในข้อที่7คนเลี้ยงสัตว์ของโลทกับคนเลี้ยงสัตว์ ของอับรามกับของโลทก็วิวาทกัน เวลานั้นคนคานาอันและคนเปริซีอาศัยอยู่ในดินแดนนั้น เวลาพี่น้องคริสเตียนทะเลาะกันเหมือนกับญาติสนิททะเลาะกันคนที่ไม่เชื่อพระเจ้ากำลังมองดูอยู่ นี่คือภาพที่มันเกิดขึ้น ลุงกับหลานทะเลาะกันเรื่องทรัพย์สมบัติ คนไม่เชื่อพระเจ้าคนเปริซีคนคานาอันก็มองดูอยู่ บางครั้งคริสเตียนก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ อับรามก็เลยตัดสินใจบอกกับโลทว่าอย่าให้เราทะเลาะกันเลยเพราะเราเป็นญาติสนิทกันเอาอย่างนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วลุงให้เจ้าเลือกก่อนถ้าไปทางเจ้าเลือกทางซ้ายลุงไปขวาถ้าเจ้าเลือกขวาลุงไปซ้าย ให้เรามาดูสิ่งที่ โลทตัดสินใจในข้อที่10โลทเงยหน้าแลดูที่ลุ่มแม่น้ำจอร์แดนเห็นว่าที่นั่น มีน้ำบริบูรณ์อยู่ทุกแห่ง ในข้อที่10หมายความว่าอะไรครับ โลทเห็นความสมบูรณ์ของที่ดินที่เขาจะประกอบสัมมาอาชีพ เลี้ยงสัตว์ โลทเอาตาฝ่ายเนื้อหนังมองดูว่าโอ้ยมันอุดมสมบูรณ์แน่น่าดูเลยฝั่งนี้ เหมือนกับสวนเอเดนเลย ใช้ตาฝ่ายเนื้อหนังมอง ส่วนในข้อที่12ลงมาอีกนิดนึง ทีแรกโลทก็ย้ายไปที่แผ่นดินที่โลทเลือกนั้น และไป ตั้งเต็นท์อยู่ใกล้เมืองโสโดม ทุกคนรู้จักเมืองนี้ใช่ไหมครับเมืองนี้คือเมืองแบบไหน เป็นเมืองที่พระคัมภีร์บอกข้อ13ชายเมืองโสโดมนั้นเป็นคนชั่ว แต่เศรษฐกิจมันดี มันเหมาะกับการไปตั้งถิ่นฐานเหมาะกับการสร้างครอบครัวฝ่ายเนื้อหนัง วันหนึ่งเราจะเป็นอย่างนั้นเมื่อเราเรียนจบน้องๆจะต้องตัดสินใจว่า คุณจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าในคริสตจักรหรือคุณจะเลือกเอาอาชีพที่ทำให้คุณก้าวหน้า วันหนึ่งคุณจะต้องเลือกเหมือนกัน โลทเห็นความอุดมสมบูรณ์เห็นความมั่งคั่ง ยากอบเคยพูดไว้นะครับในยากอบบทที่4ข้อที่13จนถึงข้อที่17ยากอบบอกว่า พวกท่านที่เคยบอกว่าวันนี้หรือวันพรุ่งนี้เราจะเข้าไปในเมืองและเราจะอยู่ที่นั่นปีหนึ่งและค้าขายเอากำไร ท่านไม่รู้หรือว่าชีวิตของท่านเป็นเหมือนหมอกที่อยู่แต่ประเดี๋ยวเดียว มีหลายคนวางแผนชีวิตแต่ไม่เคยคิดว่ามันสอดคล้องกับจิตวิญญาณของเราหรือเปล่า ที่ผมบอกว่าความรู้ที่เรามีเราเรียนพระคัมภีร์ เมื่อถึงหน้างานจริงๆคุณต้องตัดสินใจ จะเอางานฝ่ายเนื้อหนังที่มันอุดมสมบูรณ์ แต่คนในเมืองนั้นชั่วหมดเลย โลทเลือกแบบนั้น ทุกคนเปิดหนังสือเอเฟซัสครับบทที่1ในพระคัมภีร์ มนุษย์เรามีตาสองตา ตาแรกเรียกว่าตาฝ่ายเนื้อหนัง ที่เราใช้สังเกตเห็นพินิจพิเคราะห์พิจารณาด้วยตาฝ่ายเนื้อหนัง ความสวยความงาม เอเฟซัสบทที่1ตาฝ่ายที่2เราเรียกว่าตาฝ่ายจิตวิญญาณในข้อที่18อัครสาวกเปาโลอธิษฐานขอให้พี่น้องเมืองเอเฟซัส เปิดตาฝ่ายวิญญาณ ผมก็อยากจะหนุนน้ำใจน้องๆและตัวผมเองวันนี้ด้วยนะครับ เวลาเลือกอะไรเลือกสิ่งที่ อยู่ฝ่ายจิตวิญญาณ ข้อนี้บอกว่า ขอให้ตาใจของพวกท่านสว่างขึ้นเพื่อจะได้รู้ว่าพระองค์ประทานความหวังอะไรแก่ท่าน ในการทรงเรียกของพวกท่านนั้นและรู้ว่ามรดกที่มีศักดิ์ศรีของพระองค์สำหรับธรรมิกชนนั้นบริบูรณ์เพียงใด ตาฝ่ายจิตวิญญาณหมายถึงการเลือกที่เราเอาพระเจ้ามาก่อน ทุกคนรู้จักมัทธิวบทที่6ใช่ไหมครับข้อ33ทุกคนรู้จักนะ คนนั้นบอกว่าจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน คำว่าก่อนก็คือทุกสิ่ง โลทมองด้วยตาฝ่ายเนื้อหนังเป็นเหตุที่ทำให้เขาเลือกเมืองที่มันอุดมสมบูรณ์และพาครอบครัวย้ายไปอยู่ที่นั่น ทีแรกก็ย้ายไปใกล้เมืองโสโดมก่อน ย้ายไปใกล้ก่อน หลังจากนั้น ในบทที่19ปฐมกาลบทที่19ข้อ1โลท ย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองเลย ทีแรกย้ายเข้าไปใกล้นะ เรียบๆเคียงๆก่อน สุดท้ายโลทย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองนั้น และลูกสาวของโลทก็แต่งงานกับคนที่อยู่ในเมืองนั้น พระคัมภีร์บอกในบทที่19ข้อ1บอกว่าโลทเนี่ยนั่งอยู่ที่ประตูเมือง รู้ไหมครับประตูเมืองหมายความว่าอะไร ประตูเมืองในสมัยนั้น ผู้เฒ่าผู้แก่ต่างๆคนมีวัยวุฒิเขาจะนั่งอยู่ที่นั่นเขาจะพิพากษาเป็นคนที่พิพากษาชาวเมืองมีเรื่องร้องเรียนอะไรต่างๆผู้เฒ่าผู้แก่จะอยู่ที่ประตูเมืองเป็นคนที่ได้รับการนับถือ ถ้าเราจะอ่านในหนังสือรูธบทที่4ข้อ1ข้อ2มันเป็นเหตุการณ์แบบนั้นโลทไปนั่งอยู่ประตูเมืองหมายความว่าอะไร โลทมีความผูกพันกับเมืองโสโดมนั้นแล้ว เป็นคนที่คนในเมืองนั้นรู้จักแล้ว เป็นคนที่ได้รับการนับหน้าถือตาเป็นคนที่อยู่ที่นั่นแล้ว โลทออกจากเมืองโสโดมไม่ได้ เพราะมันผูกพันกับเมืองนั้นแล้ว เมืองโสโดมเมื่อกี้เราอ่านแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นเมืองคนดีหรือว่าคนชั่ว เป็นคนชั่ว ทุกคนเปิดหนังสือ2เปโตรบทที่2ข้อ8คนชอบธรรมเมื่อไปอยู่ในที่ที่มันไม่เหมาะ ใจวินิจฉัยมันฟ้องตลอดแต่มันแก้ไขไม่ได้มันออกไม่ได้2เปโตรบทที่2ข้อ8บอกว่าเพราะเมื่อคนชอบธรรมอยู่ในหมู่คนชั่วทุกวี่วัน กำลังพูดถึงโลทในข้อ7ความประพฤติของคนชั่วที่เขาได้เห็นได้ยินทำให้ใจชอบธรรมของเขาระทมทุกข์ คนของพระเจ้าไปอยู่ในที่ที่เต็มไปด้วยความชั่วใจมันฟ้องว่าไม่เหมาะที่ฉันจะอยู่ที่นี่ แต่ก็ออกไม่ได้ รู้ไหมเรื่องนี้ สะท้อนให้เห็นอะไร สะท้อนให้เห็นถึงการตัดสินใจในชีวิตของเราครับ เมื่อคุณตัดสินใจครั้งเดียวที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณทั้งหมด โลทตัดสินใจพาลูกเมียไปอยู่ที่นั่น ที่ผมยกเรื่องการแต่งงานใช่ไหม เมื่อเราแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเขาอาจจะรวยเขาอาจจะมั่งมี ผมเพิ่งเทศนาที่เชียงใหม่ไปบอกว่าทางเลือกของคน สมัยนี้คือว่าแต่งงานกับฝรั่งที่รวยก็เลี้ยงเขา โดยไม่สนใจแล้วว่าพระเจ้าอยู่ไหน ผู้หญิงบางคนเลือกเหมือนกันครับ แต่แล้วเมื่อมีปัญหาระทมทุกข์ในชีวิตมันไม่ได้เป็นอย่างความหวังที่เขาหวัง ออกได้ไหม ออกไม่ได้ครับ ออกไม่ได้แล้ว ดังนั้นการเลือกเนี่ยถ้าเราใช้สมอง ด้วยตาฝ่ายเนื้อหนัง มนุษย์เราจะเลือกสิ่งที่เรามองเห็น แต่คนของพระเจ้าที่เราเรียนพระคัมภีร์ ผมกำลังพูดถึงความรู้ที่เราเรียน มันจะวัดกันตรงที่เมื่อเราอยู่หน้างานชีวิตจริงของเราเราจะเลือกสิ่งที่อยู่ฝ่ายวิญญาณหรือเลือกสิ่งที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง โลทเห็นความชั่วแต่โลทแก้ไขปัญหาไม่ได้ ประการที่สอง โลทเป็นตัวแทนของคนที่เป็นคริสเตียนฝ่ายเนื้อหนังครับ เมื่อเราจดจ่ออยู่กับสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดเราก็จะใช้ชีวิตสิ่งนั้น แม้แต่ผู้รับใช้พระเจ้าหลายคน คนเรียน สถาบันหลายคนก็ทิ้งพระเจ้าไปมีความรู้ก็ทิ้งพระเจ้าไปเพราะใจของเขาจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เขามองเห็น อยากจะสร้างครอบครัวมากกว่าอยากจะรับใช้พระเจ้า ในการที่เราเป็นคริสเตียนนะครับการตัดสินใจเนี่ย เราต้องคิดดีๆผมยกตัวอย่างสัก 3-4 ตัวอย่างให้กับพวกเราก่อนนะครับอย่างแรกก็คือว่าการย้ายที่ทำงาน เปโตรอาจจะเรียนจบแล้วต้องออกไปทำงานดูแลภรรยาคนสวยใช่ไหม ต้องดูแลภรรยาเป็นหน้าที่ของพวกเรา ผู้ชายดูแลครอบครัว คุณจะเลือกอะไรระหว่าง เงินเดือนสูงแต่ไม่มีคริสตจักรอยู่ น้องๆที่เรียนจบจะเลือกอะไรครับ ที่ได้รับเงินเดือนดีแต่มันไม่มีคริสตจักรไม่มีพี่น้องอยู่ แต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อมั่งมีฝ่ายเนื้อหนังสบายฝ่ายเนื้อหนังแต่ไม่ได้มีประโยชน์ฝ่ายวิญญาณไม่ได้นมัสการพระเจ้า การยอมติดหนี้ เพื่อจะได้สิ่งของในโลก ทำงานหนัก ไม่มีเวลามาประชุมนมัสการพระเจ้าเลือกไหม เลือกนะ เห็นความสำคัญของเนื้อหนังมากกว่า ข่าวร้ายก็คือว่ามีพี่น้องหลายคนที่ทำงานหนักจริงๆถ้าน้องๆโตขึ้นนี่เป็นเรื่องจริงหลายคนทำงานหนักครับ หนักจนผมต้องสงสารเขาเลย แต่เมื่อย้อนพิจารณาดีๆทำไมเขาทำงานหนักเพราะเขาเป็นหนี้ ทำไมเขาเป็นหนี้ เพราะเขาอยากจะได้ทุกอย่างเลย คุ้มไหม พระเยซูบอกในมัทธิวบทที่16ข้อ26พระองค์บอกว่าใครบ้างที่ได้สิ่งของทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิตของตัวเอง ใครจะยอม ข่าวร้ายคือว่ามีครับ มีคนที่ทำงานหนักเพราะตัดสินใจเลือกผิดที่ ส่งลูกไปเรียน พิเศษแทนที่จะส่งลูกไปแคมป์ไปหาพระเจ้า เสร็จแล้วลูกก็มีความรู้จบสูงได้การงานรวยมั่งมีแต่ไม่มีพระเจ้าในชีวิตคุ้มไหม เนาะไม่คุ้มครับ ดังนั้นชีวิตของพวกเราเราจำเป็นต้องเลือก ผมอยากจะบอกน้องๆในเหตุการณ์ของโลทเรารู้ใช่ไหมครับว่าสุดท้าย กว่าที่โลทจะออกมาจากเมืองโสโดมได้ ทูตสวรรค์ต้องลาก ดึงมือโลทออกจากเมืองนั้น และเราพบว่าภรรยาของโลทกลายเป็นอะไร เสาเกลือ ทำไมเธอกลายเป็นเสาเกลือ พระเจ้าบอกว่าอย่าหันหลังเธอทำไมเธอหันหลังเธออาจจะเสียดายทุกอย่างที่เธอสร้างมา ที่เมืองนั้นน่ะ ทันทีกลายเป็นเสาเกลือเลยครับ เหลือแต่ลูกสาว2 คน สุดท้ายลูกสาวก็มอมเหล้าพ่อและไปนอนกับพ่อ ดีไหม ไม่ครับ ชีวิตทำไมโลดเป็นอย่างนั้น เพราะเลือกผิดที่แค่ครั้งเดียว ฝากพวกเราไว้นะครับการเลือกเป็นสิ่งที่สำคัญจะแต่งงานกับใครจะทำงานอะไรคุณจะรับใช้พระเจ้าอย่างไหน อย่าให้เสียคุณค่าของการมาศึกษาพระคำของพระเจ้า ฝากไว้ครับ